ครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับอันนี้
อ่า ทางด้านหลังผมเลย
พี่สายรุ้งนะครับเดี๋ยวให้พี่สายรุ้งแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสายลุงค่ะมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วต้องถามพี่สายลุงฮะที่มาที่ไปแล้วก็ความประทับใจเริ่มจากตัวไหนฮะเนี่ย
ก็จากตัวซันคลาร่าค่ะ
เหมือนกันเลย
ค่ะ
ปัญหาของพี่ลุงเอง
เห็นไหมครับผู้หญิงทุกคนน่ะพอได้ลองซันคลาร่าแล้วประทับใจทุกคนแหละ
ปัญหาของพี่ลุงเองมีอะไรบ้างฮะ
ก็คือเกี่ยวกับมดลูกนะคะตัวเองจะเป็นตกขาวเป็นเยอะ
ครับ
ครับ
มากเลยจนคันช่องคลอด
อ่า
ก็ได้พี่มิ้นแนะนำมา
ครับ
ก็ลองทานดูค่ะ
อ๋อ
พี่ลุงเนี่ยเขาเคยมีปัญหาเมื่อตอนประมาณปี 48 เนี่ย
ครับ
มีซีสต์ขึ้นมาในมดลูก
ครับ ครับ
จนถึงระยะเขาเรียกระยะที่ 3 ถ้าระยะที่
ครับ
ค่ะ
5นี่จะเป็นมะเร็งละ
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าระยะที่3เนี่ยยังขูดทันอยู่นะครับ
ครับ
พี่ลุงก็เลยพอได้ยินเรื่องซันคลาร่าถ้าอย่างนั้นเราต้องมากินเพื่อบำรุงตัวเองบ้างนะครับก็เลยมาทดลองดูพอทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ลุง
เออ เออ
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ
ครับ
จากที่ว่าเราเคยจะกลมหน้าท้องมันจะออกข้างๆเอวไม่มีนะคะ
อ่า
หลังจากที่เราทานไปสองกล่องและสองแผงในหนึ่งกล่องนะคะรู้สึกว่าจะมีเอวขึ้นแล้วว่าตกขาวที่เคยออกอ่ะมันไม่มีค่ะ
ครับ
นี่ทานไปกล่องเดียวเท่านั้นเองอ่ะ
อ๋อ ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้โหได้ผลเร็วจริงๆเลยนะ
ทดลองคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่แผงแรกก็รู้สึกแล้ว
ครับเพราะว่าเบรกที่แล้วอาจารย์สอนไว้ว่า7วันเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมท่านก็จะเห็นผลแบบอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลง
ครับ อะไรตึงๆเนี่ย
โอ้โหอันนี้นี่แค่ข้อมูลเบื้องต้นนะสำหรับพี่ลุงและเห็นบอกว่ายังมีสุภาพสตรีหลังอาจารย์อีก
<laughs> ครับครับ ยังมีอีกครับยังมีอีกครับท่านนี้นี่เด็ดกว่านะครับเพราะว่าเดินทางมาจากที่เชียงรายเนี่ยก่อนที่จะเดินทางมาเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ
ครับ ครับ
ถึงขนาดที่หมอนัดผ่าตัดแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้เธอเล่าให้ฟังดีกว่านะครับเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวให้พี่พรนะครับแนะนำตัวเองก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมพรติยพงษ์ค่ะมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
ค่ะ
พี่พรก่อนที่จะมาเจอกับซันคาร่าเนี่ยพี่พรมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรมาบ้างครับ
คือ เนี่ยเป็นปวดท้องนะคะ มีเป็นประจำเดือนมามากผิดปกติอะค่ะ
มากมากนี่มากขนาดไหนครับพี่พร
มากขนาดว่าใส่ผ้าอนามัยเนี่ยวันละ10 ชิ้นเลยนะคะ
โอ้โ
โอ้โห
ห
ตัวนี่เหลืองซีดไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนมาแนะนำให้พี่พรได้เจอกับซันคาร่าครับ
อ๋อ พี่สายลุงค่ะ
พี่สายลุงนี่เองอ๋อแต่หลังจากที่ใช้เองแล้วประทับใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นทอดๆเลย
ไปแนะนำต่ออืม
คือบอกบุญนะอย่างนี้เขาเรียกบอกบุญ
บอกบุญบอกบุญครับ
นะครับแล้ว10ชิ้นต่อวันเลยเหรอพี่
ค่ะ 10 ชิ้นต่อวันเลย ไม่สามารถไปทำงานอะไรได้เลย
อืม
ตัวเหลืองซีดไปหมด
ครับ
จนหมอบอกว่าจะให้ เลือดนะคะ
ต้องให้เลือดเลย
คืออาจารย์ครับนี่ผมขนลุกสู้ๆนะ
ค่ะ
ครับ
ผมว่า โชคดีที่ผมได้เกิดเป็นผู้ชาย
<laughs> แม่
คือปัญหามันทำไมปัญหาของคุณผู้หญิงมันเยอะมากเลยเนาะ
เยอะเยอะครับเยอะ
แล้วถ้าโชคไม่ดีไป คือพยายามหาวิธีรักษาก็ยิ่งเสียเงินเสียทอง
ครับ
ปัญหาครอบครัวรุมเร้าปัญหาสุขภาพปัญหาร่างกายปัญหา
ใช่
เงินทองอะไรมันเข้ามาหมดเลยนะ
คืออย่างพี่พรเนี่ยนะครับเป็นถึงขั้นว่านอนอยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้
อืม
ปกติต้องเลี้ยงหลานใช่ไหมพี่พรเลี้ยงหลานอยู่ 6คน
ค่ะค่ะ เลี้ยงหลาน6
อืม
คนค่ะ
โอ้เลี้ยงหลาน6คนนี่ก็ตอนเป็นประจำเดือนนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยไปตลาดไม่ได้เลยค่ะ
อ่า
อื
โอ้โห
ม แล้วไปหาหมอไหมไปปรึกษาหมอไหมครับ
ไปปรึกษาหมอค่ะ
ครับคุณหมอว่ายังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่า ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลพานนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็เขาส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงราย
อืม
หมอบอกว่า ไปอุลตราซาวด์ดู
ครับ
บอกว่าเป็นพังผืด
มีพังผืดเยอะนะ
พังผืดสงสัยมดลูกโตด้วย
โอ้
ค่ะ
แล้วหมอบอกว่าไงครับต้
หมอว่า ต้องผ่าตัดละต้องขูดมดลูกละ
องผ่าแล้ว อืม
ค่ะ
นี่คือเริ่มจากขูดมดลูก
คือ ถ้าให้ยาเนี่ยถ้าให้ยาแล้วไม่ได้เนี่ยนะครับก็ขูดมดลูก
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าขูดมดลูกยังไม่ได้ก็ต้องตัดออก
ตัด
จ้ะ
ร้ายแรงที่สุด
ใช่ครับนั่นคือขั้นสุดท้ายแล้วอย่างนี้อันนี้ใบ
นะครับ และทีนี้
refer นะครับเขาเรียกใบ refer นะครับ
นี่คือยืนยันจริงๆว่าเราก็ไปปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบัน
ไปทางการแพทย์มาเรียบร้อยแล้วใช่
ค่ะค่ะ
นะฮะไปทางการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็ยังไม่ละเลยที่จะทิ้งนะครับอันนี้คือใบส่งตัว
ถูกครับเพราะว่าของเราคืออาหารเสริมอย่าลืมนะครับคุณเอ
ครับ
อาหารเสริมคืออาหารไม่ใช่ยาถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราเองจะต้องดูแลด้วยแผนปัจจุบันก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ อ่า
นะอย่างพี่พรเนี่ยเขาตัดสินใจที่ก่อนที่จะมาใช้ซันคาร่ากับอย่างกุ้ยเฟยเองก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เธอเองก็ไปปรึกษาแพทย์เรียบร้อยแล้วนะครับไปหาหมอไปตรวจอะไรเรียบร้อยจนกระทั่งถึงหมอนัดกับผ่าตัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นัดผ่าตัดเลยค่ะ
อืมทีนี้หลังจากที่ได้ทานเริ่มทานไปฮะ
แล้วทำไมถึงได้กลับมาทานซันคาร่าแล้วยังไม่ได้ผ่าล่ะครับ
อ๋อตอนนั้นทานซันคลาร่าไปก่อนค่ะ
อ๋อทานไปก่อนแล้ว
ทานไปก่อน15 วัน
อืม
พอหมอบอกว่าจะผ่าวันที่28คือค่ะทานไป15 วัน
ครับ
หมอบอกว่าไม่ได้ผ่าละ คือมันหลุดหมดละ
<laughs> หมดเลย 15
15วันเองเหรอ
ค่ะ
วัน
15 วัน
โอ้โหมัน
ทานไปหนึ่งกล่องค่ะ
ถือแต่ว่าแสดงว่าก็ยังกลับไปพบคุณหมอนะ
จ้ะ
ต้องกลับครับเพราะว่ามีใบ
เออ
กลับไป
refer แล้ว
จ้ะ
เออ
นะครับหมอนัดหมอมีใบนัดตรวจมาตลอดเวลาคืออาทิตย์หนึ่ง2
ครับ
อาทิตย์ต้องไปหาหมอครั้งหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
ครับ
นะครับ
แต่เราก็พยายามย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยา
คืออาหารไม่ใช่ยา
คืออาหารไม่ใช่ยาแต่ว่า ถ้าถูกกับร่างกายของเรานะต้องบอกว่าดีมากเพราะฉะนั้นเราเลยต้องหาบุคคลที่มายืนยันว่าโอ๊ยมีหลายท่านนะที่ทานเข้าไปแล้วดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพอทานแล้วรู้สึกดีทิ้งหมอเลย
ใช่ ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ครับ
เราก็ยังกลับ ไปให้ดูแลแต่เราได้มีตัวดีๆเข้ามา
คือพี่พรเนี่ยเขาใช้วิธีว่าพอหลังจากที่เขาไปปรึกษาหมอนะครับแล้วหมอสั่งผ่าตัดแล้วนะครับก็กลัว
อ่า ครับ อ่า
ไม่กล้าที่จะผ่าตัดก็ขออนุญาตกลับมาถามแฟนก่อนมาปรึกษาแฟนก่อน
ครับ อื ม
นะพอมาปรึกษาแฟนก็โชคดีมาเจอพี่ลุง
เออ
พี่ลุงก็เห็นเธอนอนแบบ
ครับ
ตัวเหลืองแล้วอะฮะไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วใช่
ครับ
จ้ะไม่
ไหมฮะ
อ่า
ได้ละ
เขามาบอกว่าเขาจะต้องได้ตัดก็เลยว่า
อืม
ต้องตัด
ถ้าเราเป็นผู้หญิงถ้าตัดแล้วนะแย่เลยนะอย่าเพิ่ง
อื
ครับ
ตัดเพราะลุงเคยโดนมาแล้วก็เลยว่า
ม ครับ
ตัวลองทานตัวนี้ก่อน
อืม
ไหนๆก็จะต้องซีดเหลืองมากลุกไม่ได้เลย
อ๋อ
รู้สึกดีขึ้นตั้งแต่ภายในกี่วันผมถามอย่างนี้ดีกว่า
ประมาณ7 วันก็รู้สึกดีแล้วค่ะ
อื
เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกเลย
มเห็นไหมครับ
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งค่ะ
7 วันมันจะรู้สึกถึง
ประมาณ 7วัน
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ไปพบคุณหมอก็คือหลังจากทานมาแล้ว15วัน
15 วันครับ
จากจะต้องผ่าเออเออผ่านะ
ต้องตัด
คุณ
ค่ะ
ไปขูด
หมอบอก
ค่ะค่ะ
ขูดขูด
ยังไงบ้างคุณหมอบอกยังไงบ้างคุณหมอ
ต้องตัดต้องตัด
คุณหมอ
อ๋อต้อง
บอกยังไง
บอกว่าตอนแรกว่าจะขูดพังผืดก่อน
ตัดเลย
ครับ
อ่า
แล้วถ้าขูดพังผืดแล้วมดลูกยังโตอีกก็จะผ่ามดลูกอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วพอไปเจออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทานไปแล้ว15 วันคุณหมอว่ายังไงครับ
คุณหมอบอกว่าพังผืดนั้นมันหลุดหมดไปแล้วหลุดหมด
หลุดหมด
ค่ะ
นี่
แล้ว
มันออกมาเป็น
คุณหมอพูดเลย
ไม่รู้ว่าพังผืดมันหลุดเป็นยังไง
ชิ้นๆออกมาเป็น ได้ยังไง
อ๋
อ๋อ
ได้ยังไงคุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าแล้ว
อโชคดีมากเลย
ดีใจด้วยดีใจ
ดีใจไหม
โชคดีมากเลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่แล้วก็มีปัญหาหนักอกหนักใจคล้ายๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่าลองโทรมาปรึกษาในรายการได้นะครับหลายๆคำถามอาจจะมีคำตอบและมีทางออกให้กับท่านนะครับหลังจากที่เราไปปรึกษากับแพทย์
แพทย์แล้ว
นะครับแล้วเราก็ไปปรึกษาแบบต่อเนื่องก็แล้วกันแต่ว่าวันนี้ท่านมีทางเลือกนะลองโทรมาปรึกษาอาจจะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ที่มหัศจรรย์ต้องบอกว่ามันมหัศจรรย์ด้วยภูมิปัญญาของคนไทย
คือ ถูกครับ
อ่า
เพราะว่าของเรานะครับเป็นสมุนไพรที่ชื่อว่าโมลินดาอินซอกเฟียนะครับโมลินดาอินซอกเฟียเนี่ยเราเก็บได้แค่3วันเท่านั้นนะเดือนหนึ่ง
ครับ
นะเรามีการที่จะ ทำผ่านทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างนะครับตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผมอยากให้เจออีกท่านหนึ่งด้วย
ครับ อันนี้สำคัญเลย
นะหลังจากพี่พรเรียบร้อยแล้วนะพี่พรไม่ต้องผ่าตัดมดลูกไปแล้ว
ครับ